จุ๊บแม่หน่อย จุ๊บแม่หน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บอู <laughs> น่ารักมากให้พี่มะลิจุ๊บหน่อย พี่มะลิ จุ๊บแม่หน่อย จุ๊บแม่หน่อย จุ๊บปู จุ๊บให้แม่เพชรหน่อย โอ้ย สวัสดีครับ WhiteChocoCats นี่ โอ้ดูกลับมาเพิ่งตื่นกัน แม่เพชร เออพี่มะลิเพิ่งตื่นนี่ครับ แม่แม่แม่เพชรแม่เพชรเพชรดู นี่สิ่งที่แม่เพชรซื้อคุ้มละ <laughs> ขึ้นมาละโอ้โอ้โอ้ดูขึ้นมาจากรู <laughs> เอ้ยนี่เป็นคอนโดเอ้ยไม่ใช่คอนโดเด็กเหมือนเป็น step แมว อันใหม่นะครับ อ่า พี่เพชรเขาก็ซื้อให้ลูกๆเขาใช้นะครับนี่มีรูตรงนี้นะครับน้องก็ ตรงนั้นได้สวยงามมาก เพื่อจะเป็น step ไปตรงนู้นได้ครับตรงไอ้สีขาวๆครับ กลับมา ดูพี่มะลิพี่มะลิเพิ่งตื่นเลยเสริมสวยเลย นี่ใครอ้าว ใครลูกไว้เมาไว้เมา ไว้เมา นี่ลูกตับ โอ้โหนี่เพิ่งตื่นกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ยหลับกันยาวเลยใช่ไหม โอ้โหตุบตับตุบตับกล่องยากล่องยาหล่นหล่นหล่น เอ๊มีใครอีกไหมชงชงไม่มีเนาะ ชงชงอยู่ไหน อืมอ๋อนี่ชงชงอยู่นี่ชงชงครับ อืมครับโอ้หาวหาวหลับกันใหญ่หลับกันใหญ่ อืม สนิม สนิมครับ จุ๊บแม่หน่อยจุ๊บแม่หน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บอู <laughs> น่ารักมากให้พี่มะลิจุ๊บหน่อยพี่มะลิ จุ๊บแม่หน่อยจุ๊บแม่หน่อย จุ๊บปูจุ๊บให้แม่เพชรหน่อยโอ้ยจะส่งไปให้แม่เพชรดู <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ